กับ พี่หนุ่มเนาะเพราะว่า ผมหนึ่งผมมากับพี่หนุ่มแล้วก็งานนี้จันก้าติดต่อผมมาขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดนึงเนาะ
ห้าเจ็ด
อันนะฮะคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม ศิษย์วัดเกตก็คือในชุดสีเขียวฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับพบกับทีม
สาวระยองได้แต้ม
ลำพูน สำหรับรายชื่อนักกีฬาคู่นี้ต้องยอมรับว่าผมทราบรายชื่ออยู่ฝั่ง ศิษย์วัดเกตนะครับตำแหน่งหน้าขวาทำ เนี่ยนะครับหมายเลขหนึ่ง ก็เป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับ
เจ็ดหก
พี่ฟุ้งภูเก็ตนะฮะแล้วก็ตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้ก็เป็นพี่เบิ้มเชียงรายตำแหน่งแบ็กก็เป็นอาจารย์ก้าส่วนจานมตอนนี้ก็ ออกมานั่งสำรองพบกับทีมลำพูน
สาวระยองได้แต้ม
สวัสดีครับสวัสดี พี่เก่งครับพี่เก่งสมพงษ์ศรีไกรสิทธิ์แล้วก็เสธิต
เจ็ดเท่า
อ่ะเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนนะฮะว่าจะจบแบบไหนอย่างไร มาดูฮะจันก้า
พัชนีได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ น่าจะกดเยอะไปหน่อยครับไม่ข้าม
ตอน ตอนนี้ใครเจอลูกตะกร้อช่วยส่งลงในสนามให้หน่อยนะครับ เพราะว่าตะกร้อแข่งขัน เหลือน้อยแล้วครับ
อยู่ครับ เส้นหลังเป็นแดนครับ ลงสนามครับ
แต้มตอนนี้ขึ้นนำที่สามต่อสองหน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับลำพูน
พัชนีส่งครับ
ตีหัวข้ามมายังชงได้อยู่พี่ปุ๋งนี่แหละครับ จะบอกว่าอดีตทีมชาติไทยในวัยห้าสิบเก้าปีนะฮะยังเตะเต็มรอบได้นะครับนี่สั่งตรงมาจากภูเก็ตเลยนะฮะ
แปด เจ็ด
เนี่ยแหละครับ สวัสดีครับคุณตุ๊ก น้องตุ๊กนิวดายอ๋อสวัสดีครับแล้วก็พี่หมวดต้นสวัสดีครับสวัสดีครับลมศักดิ์เพชรบูรณ์ชัดเจน เอาอีกแล้วครับ
สองระยองได้แต้ม
อีกจังหวะนี้ชงนิ่งๆแบบนี้ เตะล็อกแต้มให้ศิษย์วัดเกต นี่แหละครับหมายเลขหนึ่งฮะ ก็อดีตทีมชาติไทย นี่ห้าสิบ ห้าสิบเก้าแล้วนะฮะยังเตะได้
แปดเท่า
ลูกนี้จันก้าเสิร์ฟออกหลังเป็นแต้มของลำพูน คู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างเชียงใหม่กับลำพูน เปรียบเสมือนตัวแทนเชียงใหม่กับลำพูนนะครับ จันกาเปิดแล้วดูฮะพี่เบิ้มชงแต่ละครั้งครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้พี่ฟุ้งเตะไม่ทัน
แปดเก้า ระยองได้แต้ม
แต้มตัวนี้อยู่ที่ห้าต่อสี่ครับขึ้นนำแต้มเดียวนะฮะไม่ปลอดภัยยังอันตรายอยู่นะครับไม่ห่างแบบนี้
หยุดครับมี มีอะไรขอเวลานอกครับ
ลำพูนสั่นลูกนี้ล็อกแต้มได้ นี่แหละครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะจะจนใจเอง จะห้อยตรงเตงมันหลังต่อแตน <laughs> ไปยังไงโอเคอ่าไม่อยากให้เครียดนะครับ แต้มอยู่ที่ห้าเท่า เปลี่ยนมาทางลำพูนจะได้เสิร์ฟครับ ช่องซ้ายโอ้ดูครับพี่เบิ้มจับนิ่งชงนิ่ง สารลูกนี้ เกี่ยวไม่ทันแล้วฮะลำพูนเป็นแต้มของศิษย์วัดเกต
เวลานอกครับ ลงสนามครับ
Ladies and gentlemen, thank you for joining us with Sepak Takraw in Chiang Mai Batu Thapae. It is uh, Sepak Takraw to be
สิบ
about
แปด
volleyball kick. Thank you for joining us. We hope to enjoy. Thank you.
ระยองได้แต้ม
แต้มตัวนี้ลำพูนตามอยู่ห้าต่อหกโอ้ถือว่าถ้าแต้มแบบนี้ถือว่าสูสีครับพี่เบิ้มชงให้พี่ฟุ้ง
แปดสิบเอ็ด
เต็มรอบแล้วฮะนี่ขนาดชงไกลๆยังเตะได้อยู่นะครับหมายเลขหนึ่ง
ออก ระยองได้แต้ม
เอาแล้วครับ ลำพูนยังเปิดได้ชงได้อยู่ลึกนิดนึงเกี่ยวแบบนี้แล้วชงนิ่งครับพี่เบิ้มพี่ฟุ้งเตะไม่เหลือครับล็อกแต้มให้ศิษย์วัดเกต
สิบสองแปด ระยองได้แต้ม
แต้มตามอยู่ห้าต่อเก้าครับลำพูน โอ้พยายามจะหยอดหน้าซ้ายแต่ว่าน้ำหนักมันเบาครับไม่ข้ามฮะโอ้พี่เบิ้ม ไม่ทันแล้วนะถ้าข้ามมา
แปด สิบสาม
แต้มขึ้นนำที่สิบต่อห้าครับศิษย์วัดเกต
ไปมีอะไรได้แต้ม
จันก้าเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าซ้ายครับลำพูนยังเปิดได้อยู่แล้วชงนิ่งซะด้วยฮะอ้าวเราเรียบร้อยครับล็อกแต้มได้
สิบสามเก้า สระยองได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม เก้าสิบสี่
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อหก ช่องขวาโอ้ลำพูนก็เปิดนิ่งชงนิ่งครับ
ได้แต้มสิบห้าเก้าเกมนักกีฬา
แต่จังหวะทำตรงนี้ติดบล็อก ศิษย์วัดเกต
ผลการแข่งขันในเซตที่สามสระยองเอชนะ สิบห้าต่อเก้าสรุปผลการแข่งขันสระยองเอ ชนะสองต่อหนึ่งเซตนักกีฬาพักผ่อนมือครับ
แต้มตามอยู่หกต่อสิบสองครับลำพูน
ในคู่ระหว่างสระยอง
โอ้จันก้าขึ้นเข่าพี่เบิ้มชงลูกนี้พี่ฟุ้งเตะไม่เหลือที่ครับ
ชนี ก็คือทีมสระยอง
เอาละฮะยังพิ้วอยู่นะครับ
ดูสกอร์
ยังพริ้วอยู่นะฮะสำหรับพี่ฟุ้งภูเก็ต
แต่ทั้งคู่ยังไม่ตกรอบนะครับยังมีสิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป โดยสถานภาพคือแพ้กับชนะนะครับก็
แต้มอยู่ที่สิบสามต่อหก
ส่วนสนามสอง
ห่างแล้วครับเริ่มห่างเอาเปิดล้นมาแบบนี้เปิดชงกันใหม่ครับศิษย์วัดเกต
ลูกศิษย์วัดเกตนะครับนำโดยอาจารย์กล้าดิลการในตำแหน่งหลัก
ขึ้น แท่นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศิษย์วัดเกต
แบ็กบูติก นี่ครับลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของท่านอาจารย์ดุลทุกชาติกุลนี่นะครับ
แต้มอยู่ที่หกต่อสิบสี่ครับ พี่ฟุ้งเปิดไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้ ยัง เอาละครับลำพูนยังล็อกได้อยู่ยังไม่ให้ปิดนะครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่สิบสี่ต่อเจ็ดก็ห่างหนึ่งช่วงตัวเลยนะฮะจันก้าครับกระแทกหน้าขวาลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มของลำพูน เอาแล้วครับขยับเขยื้อนเคลื่อนไม้นิดนึง แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบสี่ เกมหรือไม่เกมเสิร์ฟออกแบบนี้ก็เรียบร้อยครับเซตแรกเป็นของศิษย์วัดเกต ตอนนี้ทีมลำพูนก็เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้เอาละฮะ ตอนนี้จ่าหนุ่มลงมาแทนอาจารย์ก้านะครับในทีมศิษย์วัดเกตในตำแหน่งแบ็คโอ้โหมาลูกแรกก็กระแทก เปิดแตกระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะลำพูนบอกแล้วอย่าให้จ่าหนุ่มได้ลงได้ ลงมาเสิร์ฟนะครับอันตรายนะฮะ เปลี่ยนมาทางลำพูนเสิร์ฟครับศูนย์ต่อหนึ่งจ่าหนุ่มเปิดลูกนี้เอาเลยครับโอ้พี่เบิ้มไล่ชงมาพี่ฟุ้งแก้ไขข้ามมาครับลำพูนเปิดชงกันใหม่ลูกนี้
สอง
เตะครึ่งรอบไม่ข้ามฮะลูกมันต่ำครับขึ้นไม่ทัน
สวนสยามได้แต้ม
แต้มขึ้นนำที่สองต่อศูนย์
ห้าสอง
เอาแล้วครับจ่าหนุ่ม เอาแล้วครับคราวนี้ช่องขวา โอ้ เสิร์ฟล็อกแต้มให้ศิษย์วัดเกตคืออันตรายนะครับสำหรับในเหลี่ยมในเวทแบ็คห้าสิบห้าสำหรับจ่าหนุ่มนี่คือโอ้โหแต่ละทีมใครเจอเนี่ยอันตรายฮะ
เปลี่ยนวิ่งแต้ม
เสิร์ฟเดินแต้มได้ดีครับ
สามห้า
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังก็เป็นแต้มของศิษย์วัดเกต
สวนสยามมีแต้ม
โอ้ขึ้นนำไปสี่ต่อศูนย์แล้วครับเนี่ยนะฮะเปลี่ยนแบ็คตำแหน่งเดียวครับ
สาม
โอ้แต่ลูกนี้จ่าหนุ่มเสิร์ฟออกครับเป็นแต้มของ
สวน
ลำพูน เป็นแต้มของลำพูน แต้มขยับมาแล้วฮะหนึ่งต่อสี่ครับ ลำพูนเสิร์ฟดูครับจ่าหนุ่มเปิดแล้วดูพี่โอ้พี่เบิ้มไวครับแก้ไขเข้ามาลำพูนเปิดชงใหม่ลึก
สามเจ็ด
พี่ฟุ้ง แก้ไขข้ามมาอีกทีนึงลำพูนยังเปิดได้อยู่แล้วจังหวะนี้แก้ไขข้ามไป แต่ว่าลูกมันออกครับเป็นแต้มของศิษย์วัดเกต
สวนสยามมีแต้ม แปดสาม
แต้มอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งครับ จ่าหนุ่มกระแทกมาช่องขวาทัดเน็ตหน่อยๆยังเปิดได้อยู่ครับลำพูน เคาะลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่เอาแล้วครับเป็นแต้มของศิษย์วัดเกต โอ้พี่ฟุ้งบล็อกไวมาก
สี่แปด
แต้มตอนนี้ลำพูน ตามอยู่ที่หนึ่งต่อหก
วิ่งแต้ม
ตัดหยอดหน้าขวาครับพี่ฟุ้งเปิดพี่เบิ้มไล่ชงนิ่งมากฮะแต่ว่าลำพูนยังเกี่ยวได้อยู่แล้วแก้ไขข้ามไปพี่เบิ้มเปิดชงใหม่ครั้งหนึ่งโอ้ห่างเหมือนกันครับก็ต้องแก้ไขทัดเน็ตหน่อยๆเรียบร้อยครับเป็นแต้มให้ศิษย์วัดเกต โอ้โหดวงดีฮะต้องผสมดวงด้วยครับ
สวนสยาม
ฝีมือนะก็ค่อนข้างเหนือกว่าแล้วยังมีผสมดวงแบบนี้ครับ
ห้า
ช่องขวาเนี่ยแหละครับผมบอกแล้วฮะเปิดยากนะครับสำหรับลูกเสิร์ฟของจ่าหนุ่มนี่ก็อดีตทีมชาติไทยนะครับในวัยห้าสิบแปด ขอบคุณ หมอเหงานะครับสวัสดีครับหมอเหงามังกรหงายคอมเมนต์มาว่าฟุ้งภูเก็ตสู้ๆเอาละครับได้กำลังแรงใจแรงเชียร์พี่ฟุ้งฮะ
เปลี่ยนวิ่งแต้ม
เตะลูกนี้
เก้าหก
ล็อกแต้มให้ศิษย์วัดเกตเรียบร้อยดีครับโอ้โห เหมือนจะรู้นะฮะว่าทางบ้านคอมเมนต์มาครับเตะเต็มข้อรอเต็มแข้งแล้วพี่ฟุ้งภูเก็ต
เปลี่ยนวิ่งแต้ม เจ็ดเก้า
แต้มอยู่ที่เก้าต่อหนึ่งโอ้โหแบบขาดเลยนะฮะ แล้วเสิร์ฟไม่เลี้ยงเลยนะครับจ่าหนุ่ม
สวนสยามได้แต้ม
เสิร์ฟเอสไม่ต้องเลยเปิดกันแล้วครับลำพูน โอ้ตอนนี้ลำพูนครับ งานหนักแล้วฮะ ตามอยู่หนึ่งต่อสิบครับ
สิบเจ็ด
ลูกนี้เสิร์ฟออก โอ้แต้มห่างไปแล้วฮะ
สวนสยามได้แต้ม
เขาเรียกครบรอบแล้วครับนำห่างไปครบรอบแล้วฮะสิบเอ็ดต่อหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ด
เคาะมาเบาๆครับลำพูนเปิดชง เขี่ยลูกนี้จ่าหนุ่มยังทันอยู่แล้วชงลูกนี้พี่ปุ้งแก้ไขเข้ามา ลำพูนไล่ชงไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ เป็นแต้มของ ศิษย์วัดเกต เสิร์ฟให้ลำพูน
สองเจ็ด
เล่นด้วยสิโหดเกิน <laughs> ขอบคุณครับพี่
เบียร์อยู่ได้แต้ม
หมอเหงาก็ จ่าหนุ่มแกเป็นคนโหดนะฮะแกจริงจังนะครับเวลาแกเล่นในเกมแก จริงจังเพราะว่าไม่มีมาหยอแยะนะฮะ โอ้แต้มตามอยู่หนึ่งต่อสิบสองครับลำพูน
แปดสิบสอง
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามเอาละฮะ ก็มาปีหกสองสำหรับจ่าหนุ่มก็ได้มีโอกาสได้เล่นร่วมกันนะครับได้เล่นร่วมกัน แล้วก็เดินทางไปแห่งชาติที่บุรีรัมย์ระดับประเทศ ก็ได้เหรียญเงินนะครับได้เหรียญเงิน
สามแปด
ระดับประเทศมาด้วยกัน แต่ว่าระยะหลังมาผมก็มาเปิดเพจแล้วก็ไม่ค่อยได้
เบียร์อยู่ได้แต้ม
ไม่ค่อยได้ออกแข่งแล้วนะครับเพราะว่า เกรงว่าจะไปรบกวนเวลากับกับเจ้าภาพที่จ้างเราไปเนาะสวัสดีครับสวัสดีน้องอ๊อฟ อ๊อฟวัดน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องอ๊อฟทางไงฝากเพจพี่ไว้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวว่างๆเรามาคุยในรายละเอียดเรื่อง เอ่อที่จะทำระบบถ่ายทอดกันเนาะ
เบียร์อยู่ได้แต้ม
ผลการแข่งขันก็เป็นทีม ศิษย์วัดเกตจากเชียงใหม่ก็ชนะทีมลำพูนไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต